สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านด้วยกันนะครับเคยสอบถามผมมานะครับก็คือ การปรับตั้ง Overload นะครับผมการปรับตั้ง Overload ในคลิปนี้นะครับผมก็ อาจจะมาบอกวิธีการการปรับตั้ง Overload นะครับว่าเราควรจะตั้งค่าประมาณเท่าไหร่นะครับ ตัว Overload นะครับก็มีความสำคัญมากนะครับ อ่ะก็คือตัวไหนนะครับที่ติดอยู่กับ Magnetic Contactor นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูก่อนอ่ะก็คือชุดนี้ อ่ะถอดสายออกนิดนึงนะครับ อ่ะก็คือตัวนี้นะครับตัว Overload นะครับ คือตัวด้านล่างนะครับอ่ะตัวด้านบนก็คือตัว Magnetic Contactor นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ Overload มีความสำคัญมากนะครับมีความสำคัญมากก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ป้องกันไม่ให้มอเตอร์ของเรานะครับ เกิดขดลวดไหม้นะครับผมเกิดขดลวดไหม้ ก็คือเมื่อเราใช้งานไปเรื่อยๆนะครับนานขึ้นนานขึ้นนะครับมอเตอร์ของเรานะครับจากขดลวดที่ยังดีอยู่นะครับ ก็จะมีความร้อนสะสมนะครับ ทำให้ขดลวดมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ดีไม่ดีก็ถ้ามีการกินกระแสเกินนะครับ ถ้าเราไม่มีตัว overload ป้องกันนะครับมอเตอร์ของเราก็จะเกิดการไหม้ได้นะครับ ดังนั้นนะครับในการต่อวงจรชุดนะครับควบคุมมอเตอร์ที่มีการกินกระแสสูงๆนะครับ เราก็ต้องมีตัว overload นะครับคอยเอามาป้องกันขดลวดนะครับไม่ให้มอเตอร์ของเราไหม้นะครับ ในบางครั้งนะครับที่เราไปซื้อ Magnetic Contactor นะครับ ก็จะมีเฉพาะตัว Magnetic ก็มีจะไม่มี Overload พ่วงก็มีนะครับอันนี้ก็ แยกกันมานะครับอันนี้เราก็อันนี้ผมซื้อแยกมาเหมือนกันนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือผมถอดออกให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าในบางครั้งเราไปซื้อนะก็คือ อาจจะได้เฉพาะตัว Magnetic Contactor นะครับ อ่านี่นะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะปกป้องไม่ให้มอเตอร์ของเราไหม้จริงๆนะครับเราก็ต้องมีตัว Overload นะครับควบคู่กับ Magnetic ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วลักษณะการตั้งนะครับลักษณะการตั้ง แต่ละรุ่นก็อาจจะปรับตั้งไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือแบบใช้ไขควงนะครับนี่นะครับ ตรงช่องสีเหลืองนะครับ ก็จะมีค่ากระแสค่าแอมป์บอกอยู่นะครับผมนะครับ ว่าสามารถตั้งได้ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่กี่แอมป์ไปถึงกี่แอมป์อย่างนี้นะครับ อันนี้เพื่อนๆไม่ ไม่ทราบว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ตั้งแต่ ตัวหนังสือก็จะเล็กมากนิดหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ศูนย์จุดสามห้า นะครับ ศูนย์จุดสามห้า แอมป์นะครับ ศูนย์จุดสามห้า ถึง หนึ่งจุดสี่ห้า แอมป์นะครับ อันนี้ก็ ใช้กับตัวมอเตอร์ที่กินกระแสไม่มากนะครับผม นะครับ ก็คือ เราสามารถปรับได้หมุนได้นะครับ นะครับ ใช้ไขควงหมุนนะครับ ตรงนี้ปรับตั้ง ให้เหมาะสมกับมอเตอร์ของเราที่เราใช้งานอยู่นะครับ อาจจะเป็นมอเตอร์หนึ่งเฟสหรือมอเตอร์สามเฟสอย่างนี้นะครับ ลักษณะการปรับตั้งนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ เป็น มอเตอร์หนึ่งเฟสและสามเฟส อันนี้ผมยกตัวอย่างมาเป็น สามแรงกับห้าแรงม้านะครับ มอเตอร์หนึ่งเฟสหรือมอเตอร์สามเฟสนะครับ ในการปรับตั้ง โอเวอร์โหลด นะครับ ก็คือเราจะเอา ค่ามาตรฐานค่ากลางนะครับของ วิศวกรที่เขาคำนวณมาแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ มาคูณนะครับ กับค่ากระแสของตัวมอเตอร์ที่ติดอยู่กับตัวมอเตอร์เลยนะครับ ก็คือมอเตอร์สามแรงนะครับ มอเตอร์สามแรง นะครับ กินกระแส อยู่เฉลี่ยก็คือ สิบแปดจุดหก แอมป์นะครับผม สิบแปดจุดหก แอมป์ เราก็จะมาคูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งห้า แอมป์ ก็จะได้ประมาณนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเก้า แอมป์นะครับ อันนี้ก็คือมอเตอร์สามแรงหนึ่งเฟสนะครับ แล้วก็มอเตอร์ห้าแรงนะครับ มอเตอร์ห้าแรง ก็จะได้อยู่ที่กระแสนะครับผม ยี่สิบเก้าจุดหก นะครับ คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งห้า ก็ประมาณ สามสิบสี่จุดศูนย์สี่ แอมป์นะครับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มอเตอร์สามเฟสนะครับผม มอเตอร์สามเฟสก็จะกินกระแส ไม่มากนะครับ กินกระแสไม่มากจะน้อยกว่ามอเตอร์หนึ่งเฟสนะครับ อ่า สามแรงเหมือนกันนะครับ สามแรง แต่ว่ากินกระแสอยู่เฉลี่ยก็อยู่ประมาณ ห้า แอมป์นะครับ ห้า แอมป์ เราก็เอามาคูณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ค่าอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดห้า แอมป์นะครับ ห้าจุดเจ็ดห้า แอมป์ เดี๋ยวผมจะอธิบาย ลักษณะการซื้อนะครับ การเลือกซื้ออีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ ห้า แรงนะครับ ห้า แรง สาม เฟส ก็ เจ็ดจุดเจ็ด แอมป์นะครับ เจ็ดจุดเจ็ด แอมป์ ก็คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งห้า ก็จะได้ประมาณ แปดจุดแปดห้า แอมป์นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า สมมติว่าเรากลับมาที่มอเตอร์หนึ่งเฟสสามแรงนะครับ อ่า เราคูณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ เราได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเก้า แอมป์ อย่างนี้นะครับ อ่า อย่างที่ผมบอกก็คือตัว โอเวอร์โหลด นะครับ มันจะ มีค่าที่เราเริ่ม นะครับ เริ่มสามารถเริ่มตั้งแต่เริ่มปรับได้นะครับแล้วก็ไปถึงค่ากระแสสูงสุด นะครับที่สามารถปรับได้นะครับ ดังนั้นนะครับในการเลือกซื้อก็คืออสมมติว่าตัว หนึ่งเฟสสามแรงตัวนี้นะครับที่ เราคูณได้มาแล้วก็คือได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเก้า แอมป์อย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับเลือกซื้อนะครับโอเวอร์โหลดนะครับ ที่สามารถปรับได้นะครับก็คือเราจะเลือกตั้งแต่ประมาณสัก สิบ แปด แอมป์อย่างนี้ก็ได้นะครับ สิบแปด แอมป์แล้วก็ ค่าที่สามารถปรับได้นะครับเราก็ดูก็ได้ว่า ได้อยู่ จะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แอมป์อย่างนี้ก็ได้ตั้งแต่ สิบแปด แอมป์ยี่สิบสี่ แอมป์ยี่สิบห้า แอมป์อย่างนี้นะครับตั้งแต่ น้อยสุดก็ สิบแปด แอมป์อย่างนี้นะครับแล้วก็ ขึ้นไปก็คือ ค่าที่มากที่สุดก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้สามารถปรับตั้งได้ตั้งแต่ สิบแปด แอมป์ขึ้นไปนะครับ โดยที่เราจะตั้งไว้ก็อยู่ราวๆนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด แอมป์นะครับ จุดทศนิยมเราก็ไม่ต้องไปคิดนะครับเราก็จะตั้งอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด แอมป์ ประมาณนี้นะครับถ้าเป็น มอเตอร์ใหม่นะครับมอเตอร์ใหม่ ส่วนห้าแรงก็เหมือนกันนะครับก็ในลักษณะเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆไปเลือกซื้ออย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกซื้อตั้งแต่ สามารถปรับได้ตั้งแต่ สามสิบ แอมป์ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ สามสิบ แอมป์ขึ้นไปนะครับแล้วเราก็ มาปรับไว้ค่าประมาณ สามสิบสี่ แอมป์นะครับอาจจะมากกว่านิดหน่อยหรือลดกว่าก็เราสามารถปรับอย่างได้ สามสิบสี่ แอมป์เราจะปรับไว้ที่ สามสิบสอง แอมป์อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าเป็นมอเตอร์ใหม่นี่ก็กินกระแสไม่ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ อ่าสำหรับมอเตอร์สามเฟสก็ลักษณะเดียวกันนะครับอย่างห้าแรงก็ได้อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดห้า อย่างนี้นะครับ อ่าเราจะปรับตั้งไว้ที่ ห้า แอมป์หรือ หก แอมป์ก็ได้นะครับ อ่าเพื่อนๆก็ เลือกซื้อตามความเหมาะสมนะครับก็คือสามารถปรับได้น้อยสุดถึงสูงสุดอย่างนี้นะครับเราก็ดูค่าเฉลี่ยของตัวมอเตอร์ของเรานะครับใน nameplate นะครับ ก็จะมี nameplate บอกอยู่แล้วนะครับถ้า เพื่อนๆไม่มี nameplate แต่ว่าเรารู้ว่ามอเตอร์ของเรากิน ขนาดกี่แรงม้าอย่างนี้นะครับเราก็ไป search ดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับว่ามอเตอร์กี่แรงกี่แรงกินกระแสอยู่ประมาณกี่แอมป์เราก็เอามาคูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ทั้งมอเตอร์หนึ่งเฟสและสามเฟสนะครับ แล้วก็มีคน เคยคอมเมนต์เข้ามาในในคลิปผมเหมือนกันว่า เพราะว่าในคลิปบางคลิปผมก็เคยบอกไปว่าเราใช้ หนึ่งจุดหนึ่งห้า คูณ แล้วทำไม ที่เคยคอมเมนต์เข้ามาในคลิปผมนะครับ ว่าทำไมคุณไม่เอา เพราะว่าบางตัวมอเตอร์บางตัวมันจะคูณด้วย หนึ่งจุดสองห้า นะครับ หนึ่งจุดสองห้า ใช้คูณนะครับผม อ่าก็คือ ถ้าเราไปอิงนะครับ ไปอิงกับหนังสือมากจนเกินไปนะครับ ถ้าเราไม่เคยใช้งานจริงนะครับ แต่ว่าค่ามาตรมาตรฐานค่ากลางจริงๆก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า แต่ว่า บางรุ่นนะครับ อาจจะคูณด้วย หนึ่งจุด หนึ่งจุดสองห้า อย่างนี้นะครับ ก็มีนะครับ แต่ว่าผมจะใช้ค่าตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาไปคูณ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ในบางครั้งนะครับ หน้างานจริงของเรานะครับ ตัว โอเวอร์โหลด นะครับ ไม่ตัดนะครับผม ไม่ตัดแล้วก็ contact เกิดการไหม้นะครับ เกิดการไหม้ นะครับ ค่า หนึ่งจุดสองห้า สำหรับผมนะครับ ที่เราเคยใช้งานมาก็คือจะมากเกินไปนะครับ จะมากเกินไป ค่าที่ผมใช้ก็คือค่าตัวนี้นะครับ ค่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า เนี่ยนะครับ ในเป็นเกณฑ์ที่มาตรฐานอยู่แล้ว แต่ว่าค่า หนึ่งจุดสองห้า ผมเอามาใช้กับอะไร นะครับ ผมเอามาใช้กับ Contact ของ Magnetic Contactor นะครับ Magnetic Contactor นี่นะครับ อันนี้ผมใช้ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ อ่า Contact Magnetic Contactor ก็คือ อ่า Magnetic ก็เหมือนกันในการเลือกซื้อนะครับ มันก็จะมีขนาดแต่ละแอมป์แต่ละแอมป์ให้เรานะครับ ให้เราเลือกซื้อได้นะครับ อ่า Contact หลักตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แอล หนึ่ง นี่นะครับ ที หนึ่ง อย่างนี้นะครับ แอล สอง ที สอง แอล สาม ที สาม อย่างนี้นะครับ มี ให้เราเลือกซื้อนะครับ หลายขนาดนะครับ ให้เหมาะสมกับตัวมอเตอร์ของเราเหมือนกัน เหมือนกับ โอเวอร์โหลด นะครับ แต่ว่าเราจะใช้ค่าประมาณ หนึ่งจุดสองห้า มาคูณ เพื่อจะเลือกซื้อตัว Magnetic Contactor นะครับ สมมตินะครับ หนึ่งจุดสองห้า นี่ก็คือเราใช้ได้ทั้งมอเตอร์ หนึ่ง เฟสและ สาม เฟสเหมือนกันนะครับ อ่ะอย่างเช่นผมยกตัวอย่าง หนึ่ง เฟส สาม แรงนะครับ ก็เหมือนเดิมก็คือ สิบแปดจุดหก เราก็จะใช้ หนึ่งจุดสองห้า มาคูณก็จะได้อยู่ประมาณ ยี่สิบสามจุดสองห้า แอมป์นะครับ ยี่สิบสามจุดสองห้า แอมป์ เราจะเลือกตัว Magnetic นะครับ ตัว Magnetic ตั้งแต่ ยี่สิบสาม แอมป์นะครับ ยี่สิบสาม แอมป์ขึ้นไป นะครับ หรือจะมากกว่านิดหน่อยก็ได้นะครับผม อาจจะเป็น ยี่สิบสาม แอมป์หรือ ยี่สิบห้า แอมป์ก็ได้นะครับผม แต่แต่ว่าเราเอา หนึ่งจุดสองห้า เนี่ยมาคูณให้ ให้เรากะได้ค่ามาตรฐานก่อนว่ามันประมาณเท่าไหร่ อันนี้ก็คือ สาม แรงได้อยู่ที่ ยี่สิบสาม อย่างนี้นะครับ ยี่สิบสาม แอมป์เราก็สามารถไปเลือกซื้อที่เป็น magnetic จะ ยี่สิบสาม แอมป์หรือ ยี่สิบห้า แอมป์ก็ได้นะครับ อย่างมอเตอร์ สาม เฟสนะครับอ่ามอเตอร์ สาม เฟส สาม แรงนะครับ ห้า คูณด้วย หนึ่งจุดสองห้า ก็คือได้อยู่ที่ หกจุดสองห้า แอมป์อย่างนี้นะครับ เราจะเลือก magnetic contactor นะครับอยู่ที่ หก แอมป์ก็ได้ เก้า แอมป์ก็ได้ สิบ แอมป์ก็ได้นะครับ ก็คือไม่เกินค่ามากนะครับผมไม่เกินค่ามากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าตัวที่ สำคัญที่สุดก็คือตัว overload นะครับผม ตัว overload นะครับ ต้องใช้ค่าตัวนี้นะครับเป็นเกณฑ์นะครับเป็นเกณฑ์หลัก นะครับ แล้วก็ตัว main breaker นะครับตัวเบรกเกอร์ที่เอามาคุม นะครับเอามาคุม เราต้องเลือกใช้เบรกเกอร์ที่ มีค่ามากกว่านะครับตัว magnetic นะครับค่ามากกว่า magnetic สมมติว่า สามแรงอันนี้เราใช้ magnetic นะครับ ที่ ยี่สิบสาม แอมป์อย่างนี้นะครับ ยี่สิบสาม แอมป์ เราอาจจะใช้ตัวเบรกเกอร์นะครับ ยี่สิบห้า แอมป์หรือ สามสิบ แอมป์อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างสามเฟสอย่างนี้นะครับ ได้ หกจุดสอง อย่างนี้นะครับ หกจุดสอง เราจะใช้ ตัวเบรกเกอร์อยู่ที่ สิบ แอมป์ หรือ สิบหก แอมป์ก็ได้นะครับ ก็คือขอให้มีค่ามากกว่านะครับ magnetic contactor นะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับผมสำหรับ การปรับตั้งค่านะครับตัว overload นะครับแล้วก็การเลือกซื้อตัว magnetic contactor นะครับ